อาร์ตมาเที่ยวแถวนี้เหมือนกันเหรอ
อืม อยู่บ้านไม่ไหวหรอก มันเครียดอะ
<laughs> บังเอิญจังเลยเนาะ เราก็บังเอิญมาเจอเปรี้ยวเหมือนกันอะเฮ้ย ลืมเลย เรางอนอาร์ตอยู่นี่ อาร์ตอะไปนอนกับยายองุ่นน่ะ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ไปทำอะไรแบบนั้นกับองุ่นซะหน่อย
ก็ฉันเห็นกับตาของฉันเลยนะ
คือฉันเมาจริงๆอะ แล้วก็มีคนโทรเรียกองุ่นมารับฉันจริงๆ
จริงเหรอ แล้วทำไมเขาต้องโทรหาองุ่นด้วยอะองุ่นเป็นอะไรกับอาร์ต
คือ
อาร์ตคงชอบองุ่นสินะ
ฮะ อาร์ตเนี่ยนะชอบองุ่น
อืม ฉันดูออกนะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผู้หญิงที่อาร์ตชอบอ่ะ คือองุ่น
ฮะ จริงเหรอ
ก็ อืม
เฮ้ย ได้ไงวะเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจ ฉันก็บอกแล้วไงส้ม ว่าไม่มีใครแย่งของเราไปได้หรอก ถ้าของสิ่งนั้นน่ะยังเป็นของของเราอ่ะ แต่ถ้าเราโดนคนอื่นแย่งไปอ่ะ ก็แสดงว่าของสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกแล้ว
โอ๊ย แล้วอย่างนี้หัวใจฉันจะรับยังไงไหววะเนี่ย มันหลายเรื่องเกินไปแล้วนะ
เปรี้ยว ส้มที่ฉันมาที่เนี่ย คือฉันอยากจะขอโทษเธอนะเปรี้ยว ขอโทษจริงๆอ่ะ
ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไร บอกแล้วไงว่าเราเป็นเพื่อนกันได้
อืม อืม แล้วส้ม ฉันน่ะคิดกับเธอได้แค่เพื่อนจริงๆนะ ฉันชอบองุ่นจริงๆอ่ะ ตั้งแต่วันนั้นองุ่นก็ไม่ยอมคุยกับฉันเลยอ่ะ
จะให้ฉันช่วยงั้นเหรอ
อืม
เฮ้ย
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือ
ก่อนจะไปดูหนังฟรีไฟฝากทุกคนนะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะและร่วมตอบคำถามที่คอมเมนต์ปักหมุดกันสนุกสนุกได้เลยนะเมื่อกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วไปดูหนังกันเลย
ใจดีจังเลยนะเธอเนี่ย
ก็เขาไม่ได้ชอบฉันนี่ นั่นมากันนั่นเล่า เธออยู่เงียบๆแล้วกันนะ
เอ่อ หวัดดี ส้ม
นี่ส้มโทรเรียกองุ่นมาแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะมาตบกันหรอกนะ อย่านะ
ถ้าอยากจะทำอ่ะ ก็ทำเลย ฉันอ่ะไม่สู้เธอหรอก ฉันทำเธอไม่ลงหรอกนะ
ไม่ใช่ ที่ฉันนัดเธอมาเนี่ย ฉันขอโทษนะ
ทำไมอ่ะ หายงอนฉันแล้วเหรอ
เออ อาร์ตมาเล่าความจริงให้ฟังหมดแล้ว ขอโทษแล้วกัน
ฮึม คิดว่าจะงอนนานกว่านี้ซะอีก
โอ๊ย พอได้แล้วนะดีกันก็ดีแล้ว เออว่าแต่แล้วทำไมเปรี้ยวเขาถึงมาอยู่กับเราด้วยอ่ะ
ตอนเนี้ยเปรี้ยวอ่ะเป็นเพื่อนฉันแล้ว ถ้าเปรี้ยวเป็นเพื่อนฉัน ก็แสดงว่าเป็นเพื่อนพวกแกด้วย เข้าใจไหม
อืม ได้ดิ
เฮ้ย แต่เปรี้ยวเขาเป็นแฟนอาร์ตนี่
เขาเลิกกันแล้ว
ฮะ เลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอาร์ตอะชอบเธอไง
ฮะ
ฮะ
ไม่ต้องหาเลย เพราะว่าอาร์ตอะชอบเธอนั่นแหละ เปรี้ยวเขาก็เลยตัดสินใจเลิกกับอาร์ตกลับมาเป็นเพื่อนกัน ส่วนอาร์ตก็เดินมาบอกฉันว่าคิดกับฉันได้แค่เพื่อน เขาอะชอบเธอ รู้ไว้ซะด้วย
จริงเหรอเนี่ย อาร์ตชอบองุ่นได้ไงอ่ะ
เอ่อ เอ้ย เดี๋ยวนะยายเชอรี่ พูดแบบนั้นหมายความว่าไงคะ
เออไม่ใช่ ฉันหมายความว่าอาร์ตอะไปชอบองุ่นตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้หรอกเว้ยว่าไปชอบกันตอนไหนอ่ะ แต่ถ้าชอบกันแล้วอ่ะก็ไปชอบกันไกลๆด้วย อย่ามาชอบกันให้เห็นนะเว้ย
หืม ดีจังเลยอ่ะ ว่าแต่ส้มอ่ะยอมให้องุ่นน่ะชอบกับอาร์ตได้เหรอ
ก็ถ้าเกิดมันเป็นของของฉันอ่ะ มันก็เป็นของของฉันไปแล้วแหละ มีคนแถวเนี้ยเขาบอกฉันไว้อ่ะ
หืม งั้นก็ดีดิ
อย่าลืมนะเว้ย ไปรักกันไกลๆเลย
ฮ่าดีจังเลยนะ เป็นแบบเนี้ย
จริงเหรอครับ
จริงสิลูก
นี่ ทำไมชินมาได้อ่ะ
เอ้า ยายนี่ พูดจาแปลกๆ ทำไมชินเขาจะมาบ้านเราไม่ได้อ่ะ คุยกับชินนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารก่อน
นี่ ทำไมถึงมาหาแม่ฉันน่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ ฉันจะมาเที่ยวหาเพื่อนของแม่ฉันไม่ได้เหรอ
เออนี่ชินรู้แล้วเหรอ
<laughs> เราสองคนน่ะไม่ใช่ญาติกันนะเว้ย
เออ
เพราะฉะนั้นน่ะเราสองคนน่ะรักกันได้
เอ้ย แต่
ไม่ต้องแต่แล้ว ฉันรอเธอมานานแล้วรู้ไหม อดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย ต่อยท้องลากขึ้นเตียงได้ไหม
ชิน
ล้อเล่นน่ะ นี่ เชอรี่ เราเป็นแฟนกันได้แล้วใช่ไหม
ดะเออยังไม่ได้
เอ้า ทำไมอีกอะ
ก็ชินยังไม่ได้ทันจีบเราเลยนะ
ต้องจีบอีกเหรอ
ต้องต้องจีบดิ งั้นเราจะชอบชินได้ไงล่ะ
เอ้า แล้วตอนนี้เธอไม่ได้ชอบฉันแล้วเหรอ
เออเออก็
ฉันรู้นะว่าเธอก็ชอบฉันแล้วอะเพราะอย่างนั้นไม่ต้องจีบแล้วแหละ เป็นแฟนกันเลย จริงๆขึ้นไปบนห้องได้เลยนะตอนเนี้ย
ชิน ฉันว่ามันเหมือนข้ามขั้นไปหน่อยเนี่ย อยู่ดีๆ จากคนที่เคยเป็นญาติกันกับจะมาเป็นแฟนกันเลยเนี่ยนะ
ไม่รู้ล่ะ ฉันไม่รอแล้ว ฉันไม่รอต่อไปแล้ว รู้ไหมทุกวินาทีอ่ะมันทรมานมากนะเว้ย ไม่รู้ล่ะ ฉันรักเธออะตอนเนี้ยเธอต้องเป็นแฟนฉันแล้ว
เออเออ
ฉันรอเธอมาตั้งนานแล้วนะเว้ยรู้ไหมเสียเวลาไปตั้งหลายปี ทุกวินาทีต่อจากเนี้ย ฉันจะเอาให้คุ้มเลย
ชิน อย่าบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคน
เฮ้ย มายืนร้องไห้อะไรแถวนี้ฮะ
อะองุ่น เธอมาได้ไงเนี่ย
ก็ที่เที่ยวของเมืองเนี้ยก็มีแต่แถวนี้ไหมไม่ให้ฉันมาที่นี่แล้วจะให้ฉันไปที่ไหนว่าแต่มายืนร้องไห้อะไรคนเดียวเนี่ยฮะ
ก็จะให้ฉันยืนร้องไห้กับใครอ่ะ ก็ฉันมันไม่เหลือใครแล้วนี่
ก็ชินไง
ไอ้ชินน่ะ มันก็มีแฟนแล้ว มันน่ะ <laughs> มีแฟนทิ้งฉันไปแล้ว
ทีอาร์ตยังเคยมีแฟนทิ้งชินเลย
ว่าแต่เธอไม่เสียใจเหรอ อาร์ตมันคบกับเชอรี่นะ
เสียใจดิเสียใจมากเลยนะรู้ไหมเสียดายชินด้วยอ่ะ
ใช่ดิ
<laughs>
ไม่ต้องหัวล้อเลย
ทำไมหัวเราะก็ผิดเหรอ
อิจฉาไอ้ชินจริงๆ
จะอิจฉาชินเขาทำไมฮะ
ก็มันทำยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ทำให้เธอชอบมันอ่ะ
ทำไมอ่ะอยากให้ฉันชอบนายเหมือนกันเหรอ
ก็ได้ไหมล่ะ
แล้วอยากไหมล่ะ
เอ้า ก็ต้องอยากดิ
อืม อยากงั้นเหรอจะทำยังไงดีนะถึงจะทำให้ฉันชอบเนี่ยอ๋อไปทำให้ชินเลิกกับเชอรี่ให้หน่อยดี
อืม นี่เธอจะหลอกใช้ฉันใช่ไหมฮะ ใจ ใจร้ายอ่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้เว้ย ทำไม่ได้
โห
เออหวัดดีครับหวัดดีนะครับ
อืม มีมีอะไรเหรอครับ
คือว่าผมมีกิจกรรมอะไรอยากจะขอความร่วมมือหน่อยอะครับ
อ๋อ อะไรอะครับ
เออช่วยตามผมมาทั้งคู่เลยนะครับตามมาครับผมตรงนี้เองครับ
ครับครับ
ทำไมฉันต้องไปด้วยเนี่ย
เออ แป๊บเดียวนะ ตามเขาไปเถอะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ลูกค้ามาแล้วครับ
กิจกรรม ว่าแต่กิจกรรมอะไรเหรอครับ
คือตอนนี้เราทั้งสองคนจัดกิจกรรมชิงช้าสวรรค์ฉันรักเธอ
โอ้ยเดี๋ยวฉันพูดเองคือแบบนี้ครับชิงช้าสวรรค์ฉันรักเธอเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทางสวนสนุกของเราจัดขึ้นเพื่อให้คนรักกันน่ะได้รักกันมากขึ้นไปอีกฉลองเดือนแห่งความรักวาเลนไทน์ไงครับ
อ๋อ วาเลนไทน์นี่เอง มีอะไรก็ทายมาเลยครับ
ป๋าอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬ
ผิดป่าหยุด
แล้วปลาอะไรไม่รู้อะไรเลย
เออ ปลาตาย
ปลาวีด
<laughs> ผมไม่เกี่ยวนะครับ
มึงเกี่ยวเต็มๆเลยครับ
โอ้ยเอาดีๆกันเถอะครับเลิกเล่นครับ
<laughs> อ่าครับว่าแต่แล้วกิจกรรมนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
ก็พวกเราอ่ะจะให้คุณสองคนขึ้นชิงช้าสวรรค์ฟรีแต่ต้องพูดความในใจแบบบอกลงบอกรักกันหวานๆอะไรเงี้ยครับ
เออแต่ว่าฉันสองคนยังไม่ใช่
ได้ครับเราสองคนจะเล่น
เดี๋ยวอาร์ตนายถามฉันบ้างไหมเนี่ย
งั้นเริ่มเลยนะครับ
เอ้ยฟังฉันบ้างดิ
นี่องุ่น
โอ้ไม่ฟังจริงด้วย
ฉันชอบเธอนะ ชอบมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้อะแต่รู้ว่าชอบมากๆเลยเธอแม่งโคตรสเปคเลยว่ะเธอแบบไม่หวานเกินไป ไม่แรงเกินไปมันโคตรพอดีเลยอะเธอเป็นแฟนกับฉันนะ
เออเออไม่
คุณลูกค้าครับต้องพูดความในใจจริงๆนะครับ
ต้องด้วยเหรอ
ใช่ครับมันเป็นกิจกรรมครับ
เออ ก็อยากเป็นแต่มันไม่ไวไปหน่อยเหรอ
ถ้างั้นขึ้นชิงช้าสวรรค์เลยครับขึ้นชักครึ่งชั่วโมงลงมาก็เป็นแฟนกันเลยนะครับ
คุณ มีแค่คุณแค่คุณคนเดียวไม่เลี้ยวมองใคร
จริงเหรอ
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคน
อืมขึ้นคนแรกเลยนะ